นี้ พบกับรายการ four_gameming Thailand นะครับ วันนี้จะมาสอนโหลด Garena นะครับ เนี่ยครับแก๊สตัวแก๊ส Garena ที่เอาไว้ลุ้นของ ไม่ได้เล่นเกี่ยวกับ Minecraft หรืออะไรนะครับ วันนี้จะมาสอนโหลดเข้า Google ครับ เราเป็นหนึ่งโทรศัพท์ช้าครับ พิมพ์ว่า Garena เลยครับ GA นี่ครับ Garena ก็เข้าไป เสร็จแล้วคุณก็เนี่ยครับ อันที่มันเป็นแก๊สเนี่ย ก็กดเข้าไปเลย ก็รอสักครู่ครับ โอ้5 1 วิ แม่ง ครับก็รอสักครู่ เน็ตก็เร็วแหละ แต่โทรศัพท์ช้า แล้วกด APK Android นะครับ กดเข้าไปเลย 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 ก็รอสักครู่ครับ โทรศัพท์ช้า กดเข้าเสร็จมันก็จะเริ่มดาวน์โหลด เสร็จแล้วคุณก็ไป ติดตั้งนะครับ ติดตั้งไอตัวเนี้ย คุณติดตั้งไปเลย ให้คุณติดตั้งเสร็จแล้วสมัครนะครับ หรือ ID หรือสมัครทาง Facebook นะครับ เนี่ยมันสามารถลุ้นของได้อะ ผมก็เล่น Headshot มีเกมหลายโหลด ก็เข้าไปดู มี FIFA มี Headshot Dragon อะไรนะ มี Thunder มีหลายอย่างครับ สามารถลุ้นของได้ ครับ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ จบคลิปยังเนี่ย ขอ ยังไงดี ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ทำไมแม่งไม่ หยุดถ่ายวะ